โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 265 หมู่ 14 ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ก่อตั้งเมื่อวันที่ 21 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2516 บนเนื้อที่ 154 ไร่ 2 งาน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สีประจำโรงเรียน ฟ้า แดง สีฟ้าหมายถึงความกว้างใหญ่ไพศาล สีแดงหมายถึงความกล้าหาญต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวุฒโธ ปัญญาประดุจดังอาวุธ คำขวัญของโรงเรียน ประพฤติดี เรียนดี กีฬาเด่น บำเพ็ญประโยชน์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2565 โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม และมุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล พัฒนาครูสู่มืออาชีพ จัดการบริหารแบบธรรมาภิบาล โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ทักทาย แต่งกายเรียบร้อย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสืบสานวัฒนธรรมไทย โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม บริหารงานโดยผู้อำนวยการแสงสินวิไลลักษณ์ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 674 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 51 คน เป็นครูชาวต่างชาติ 1 คน และแบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่ายประกอบด้วย นายสุวพงษ์คามวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการ และฝ่ายบริหารทั่วไป นายเดชอันทชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารแผนและงบประมาณ ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม มีความโดดเด่นทางด้านการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่น ตอบสนองความต้องการและความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีสุข โดยจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรการกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 จำนวน 12 ห้องเรียน หลักสูตรโครงการพิเศษเน้นความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์จำนวน 3 ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวน 6 ห้องเรียน หลักสูตรโครงการพิเศษ เน้นความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ จำนวน 3 ห้องเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดหลักสูตรพิเศษ ได้แก่หลักสูตรทวีศึกษา โดยความร่วมมือของวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น และมีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล อาทิ ห้องเรียนปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เป็นต้น และเพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนได้พัฒนาตนเต็มตามศักยภาพ โรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการต่างๆ มากมาย เช่น โรงเรียนคุณธรรม โครงการอิ่มท้องสมองใส โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลสพม.101 ลีก โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รวมถึงเข้ารับการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียนมาตรฐานสากล ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพระดับ SCQA โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม มีการเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยเฉพาะกิจกรรมดนตรี กีฬา นันทนาการ มีการจัดตั้งวงดนตรีลูกทุ่ง วงโยธวาทิต เพื่อสนับสนุนส่งเสริมนักเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านดนตรี นอกจากนั้น โรงเรียนได้พัฒนาและปรับปรุงโรงเรียนให้ได้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ให้มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้และพักผ่อน อีกทั้งยังเป็นสถานที่สำหรับชุมชนในการให้บริการในทุกๆด้าน อาทิสนามฟุตบอลหญ้าเทียมจากบริษัท King Power เป็นต้น นอกจากนี้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยังส่งผลให้ธวัชบุรีวิทยาคมได้รับการสนับสนุน เกิดการยอมรับไว้วางใจและเชื่อถือจากชุมชน จนปรากฏเป็นรูปธรรมเสมอมา โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม นับได้ว่าเป็นสถาบันการศึกษาที่สร้างต้นทุนทางทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่า มีความสง่างาม ปรากฏในใจของทุกคนและสังคมตลอดไป